โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟาชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่าน กันด้วยนะครับก็คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาบอกกับทุกคนว่าคือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยมีลูกแล้วนะครับทุกคนก็คือช่วงถ้าใครได้ติดตามผมช่วงแรกๆเนี่ยจะรู้นะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยผมว่าหลายคอมเมนต์เลยถ้าผมพูดคลิปนี้ออกไปว่าทำไมไม่ยอมแบบเอาลูกมาถ่ายคลิปเลยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนคือจริงๆอ่ะลูกผมเนี่ยเรียนอยู่ขอนแก่นนะครับไม่ได้เรียนอยู่กับผมที่นี่นะครับทุกคนและคือวันนี้นะครับลูกผมเนี่ยเขาเดินทางมาเที่ยวอยู่พัทยานะครับจริงๆอ่ะเขาจะมาตั้งนานเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันติดโควิดและตอนนี้นะคือสถานการณ์โควิดเนี่ยเบาลงครับวันหนึ่งติด3คนวันหนึ่งติด5คนก็ถือว่าเบาสำหรับเมืองพัทยาแล้วนะครับทุกคนก็ลูกผมก็เลยเดินทางมาเที่ยวอยู่นี่นะครับผมก็เลยจะถ่ายคลิปนี้แจ้งให้ทุกคนทราบเลยนะครับก็หลายคอมเมนต์มากนะครับที่ถามว่าพี่คิงน้องกัปตันอยู่ไหนคือลูกผมเนี่ยชื่อกัปตันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปคุยกับทุกคนคือทุกคนเนี่ยก็คืออยู่ข้างบนบนบ้านหมดแล้วนะครับก็คือมีดิวเปียกหยดหลังเนี่ยเล่นกับกัปตันอยู่นะครับเพราะว่าดิวเนี่ยต้องบอกว่าตอนดิวอยู่ขอนแก่นดิวเนี่ยเป็นคนเลี้ยงกัปตันนะครับแล้วก็กัปตันเนี่ยจะติดคนนึงก็คือติดเปียกมากเปียกเป็นคนที่เล่นกับเด็กแบบสนุกนะครับเปียกมันคือมันปัญญาอ่อนอะ <laughs> คือมันปัญญาอ่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหาลูกเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอลูกแหละแล้วก็ลูกขึ้นไปข้างบนผมก็เลยขอตัวมาถ่ายคลิปก็เลยอยากจะบอกเลยว่าผมจะอธิบายให้ฟังทุกๆอย่างเลยนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบงงไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนแต่บอกก่อนนะคลิปนี้ได้เห็นลูกผมเนี่ยมาคุมแคนโซเยอร์ต่อนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็คือลูกของผมนะครับสวัสดีกล้องก่อนครับกัปตัน
สวัสดีครับ
สวัสดีอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ก็คือน้องกัปตันนะครับทุกคนก็ชื่อคือชื่อกัปตันนะครับอันนี้กัปตันชื่อจริงของหนูชื่อว่าอะไร
อัศดินทับทิมเทศ
ก็คือน้องเนี่ยอย่าผมถามแบบทีละคำเลยกัปตันอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ6 ขวบ
6 ขวบก็จริงๆเนี่ยผมก็จะบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าก็คือกัปตันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับผมนะครับทุกคนก็คือกัปตันเนี่ยอยู่กับย่าของกัปตันก็คือแม่ของผมนะครับผมเนี่ยให้แม่ของผมเนี่ยเลี้ยงนะครับทุกคนคือผมจะอธิบายให้ฟังทีละเรื่องทีละเรื่องเลยคือจริงๆอ่ะตอนดิวอยู่นู่นอ่ะดิวก็เป็นคนเลี้ยงกัปตันก็คือแม่ของผมเนี่ยเขาก็ต้องไปทำงานข้างนอกนะครับแล้วก็ดิวเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงกัปตันซะส่วนใหญ่นะครับทุกคนพอที่อยู่ ก็คือกัปตันเนี่ยอายุ6 ขวบนะครับก็ผมว่าหลายคำถามได้เลยว่าคือจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มีลูกกับนัทนะครับก็คืออันนี้คือลูกของแฟนเก่าผมนะครับถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกเนี่ยจะรู้นะครับจะเข้าใจผมทุกๆอย่างเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังทีละจุดทีละจุดเลยนะครับทุกคนก็คือกัปตันเนี่ยเรียนอยู่ขอนแก่นนะครับกัปตันขึ้นป.อะไรครับ
ป.1
ป.1 ก็คือกัปตันเนี่ยขึ้นป.1 นะครับซึ่งผมเนี่ยเพิ่งให้แม่ผมเนี่ยเขาพาไปสมัครเรียนนะครับก็กัปตันเรียนโรงเรียนอะไรล่าสุดอะ
เรียนอยู่โรงเรียนใหญ่
โรงเรียนใหญ่คือโรงเรียนที่ไหน
โรงเรียนที่
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
อ๋อ
นักเลงไหมแบบเดินสายนักเลงอะไรอย่างงี้ไหม
ด่าพี่เปียก
แบบมวยอ่ะแบบเจอใครก็มวยเลยอ่ะ
แต่กัปตันต่อยดิ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไป
ปืนอยู่ไหนปืนกับตันอยู่ไหน
จัดการดิ
ปืนกับตันอยู่ไหน
ไม่เอาตามไม่เอาพี่ขอโทษ
ทำนี้ที่กัปตันจะทำอ่ะ ทำดิทำต่อยดิต่อยดิ
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยพี่เปียกเลยต่อยพี่เปียกเลย
มันเอ๋
เฮ้ ลูกปากเสียดิ
ก็คือกัปตันเนี่ยเขาเพิ่งไปเข้าเรียนนะครับก็คืออยู่โรงเรียนเมธานีนะครับทุกคนที่ขอนแก่นก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนนานาชาติทางขอนแก่นผมก็ไม่รู้นะแต่แม่ผมบอกอย่างนั้นแต่ว่าค่าเทอมก็ค่อนข้างสูงนะครับก็คือโรงเรียนที่ผมเนี่ยให้ลูกไปเข้าเรียนเนี่ยผมไปศึกษามาพอสมควรนะครับก็คือเป็นโรงเรียนที่ส่วนมากเนี่ยจะใช้แต่ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งกัปตันเนี่ยถามว่าเป็นภาษาอังกฤษคือมันเป็นอินเตอร์ใช่คือกัปตันเป็นภาษาอังกฤษไหม
มันเรียนอินเตอร์
เดี๋ยวพ่อจะถามเลยนะ
เอ้
cat cat แปลว่าอะไร
Cat แมว
dog
Dog สุนัข
Buffalo
มาปล
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เนี่ยทำตัวไม่น่านับถืออุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เด็กโกหกไม่เป็นด้วย
เนี่ยทำตัวไม่น่านับถือเห็นไหม
แต่ว่าเด็กโกหกไม่เป็นใช่ไหมล่ะ
โกหกไม่เป็น
เดี๋ยวถามพี่หลังบ้าง
น่ะ
smoke weed
Everyday
ขำอะไรอ่ะรู้หรอคืออะไรกัปตันรู้หรอว่าคืออะไร
ขำเฉยๆขำเฉยๆน้องขำเฉย
รู้กัปตันรู้กัปตันรู้
กัปตันรู้หรอว่าคืออะไรเมื่อกี้ที่พ่อถามอ่ะ
รู้รู้รู้
กัปตันรู้ไหม
ไทยไทย
รู้ไหมว่า smoke weed คืออะไรไม่รู้
ๆขำเฉยๆนะน้องน้องขำได้ไม่ได้
อ๋อโอเค
เออก็เลยขับไง
หรอ
ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะตอบคำถามไปให้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับก็ผมว่ามีคำถามนี้แน่นอนก็คือทำไมไม่ยอมเอากัปตันมาอยู่กับผมที่นี่นะครับก็คือหนึ่งเลยผมเนี่ยทำงานค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วก็ผมเนี่ยมีบริษัทอยู่ที่กรุงเทพด้วยผมจะต้องเข้าก็นี่คือหนึ่งปัญหาเลยหนึ่งปัจจัยเลยที่ผมไม่ยอมไปอยู่กับลูกที่ขอนแก่นแต่จริงๆเนี่ยผมอะออกแผนสร้างบ้านไว้เรียบร้อยนะครับก็รอเวลาที่ผมจะกลับไปอยู่นู่นเฉยๆเพราะว่าผมงานค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้แล้วก็ปัจจัยที่สองก็คือกัปตันเฮ้ย เดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวยิ้มนี่ยิ้มนี่ อ
ฟันมหาเสีน่ห์
ฟันเหลืองเตอะ ไม่เหลืองเหลืองนี่ฟันน้ำนมฟันน้ำนมก็คือปัจจัยที่สองเนี่ยถามว่าเอากัปตันมาเรียนอยู่นี่ได้ไหมได้แต่ว่าผมต้องจ้างเขาเรียกว่าจ้างคนที่เลี้ยงอ่ะแล้วช่วงเนี้ยมีข่าวไม่ได้ช่วงนี้หรอกมีมานานแล้ว
นิสัย พี่เลี้ยงอะ
ใช่
มันไม่น่าไว้ใจอ่ะ
ข่าวที่ ผมก็เลยเอาอันนี้ผมขอแบบบอกกับทุกคนเลยว่าถ้าเรามีลูกอ่ะผมอยากให้คนในครอบครัวเนี่ยเขาดูแลลูกของเราเข้าใจไหมทุกคนก็คือเหมือนทางแม่ก็ได้อาก็ได้ซึ่งผมก็เลยให้น้องกัปตันเนี่ยไปอยู่กับแม่ที่นู่นนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมีเพื่อนแบบเด็กเด็กหัวเกรียนเต็มอ่ะก็คือมากับกัปตันอีก2คนนะครับอยู่ข้างล่างก็คือเป็นเด็กรุ่นเดียวกับกัปตันโตกว่ากัปตันนิดนึงคือเขาจะมีเพื่อนของเขานะครับที่เป็นญาติแบบญาติ
ก็หลานดิวอ่ะ
ก็เหมือนกัปตันลูกผม
แล้วดิวก็เป็นหลานพี่คิง
เหมือนเป็นอย่างเงี้ย
เออเวียนอยู่
มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือไล่เลี่ยกันก็คือให้กัปตันเรียนอยู่นู่นแล้วก็ตามจริงอ่ะผมก็คิดไว้ว่าจะเอากัปตันมาเรียนอยู่นะครับก็คือสมมติถ้าอะไรมันลงตัวเนี่ยน่าจะปีหน้าน่าจะให้กัปตันเนี่ยเรียนอยู่ขอนแก่นอีกสักปีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเสียตังค์ไป150,000ค่าเข้านะผมก็ไม่รู้ว่าค่าอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าค่า
ไม่แต่ว่าเด็กขอนแก่นน่ะรู้ดีว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่แล้วก็อินเตอร์ด้วย
ก็เลยให้กัปตันเรียนคือจริงๆอ่ะผมเนี่ยจะ ผมบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับก็คืออย่างเช่นผมให้เงินเดือนลูกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้คือผมจะโอนให้แม่ผมตลอดเดือนหนึ่ง 3-4 หมื่นมั่ง 50,000 ถ้าวันไหนแบบถ้าเดือนไหนแบบได้ยอด YouTube เยอะๆผมก็จะให้ 6-7 หมื่นนะครับก็คือผมก็จะเป็นคือจริงๆอ่ะมันก็ไม่ควรเอามาพูดอยู่แล้วแหละตรงเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนผมได้ถ่ายคลิปกับกัปตันแล้วก็คือเป็นคลิปแรกเลยใช่ไหมกัปตันสมัยก่อนอาจจะมีอยู่นะครับทุกคนก็คือผมคิดว่าน่าจะเอากัปตันเนี่ยมาเรียนที่พัทยาเนี่ยปีหน้านะครับทุกคนก็น่าจะประมาณนั้นกัปตันเคยบอกพ่อว่าอะไร ชอบรถอะไรชอบรถของพี่เปียกรถอะไรเว็บอะไร
ตัวร้ายอะตัวอะไรอะ
เว็บอะไรที่กัปตันบอก
เว็บ125
เย้ท่อดังไหมชอบท่อดังไหม
ชอบท่อดังไหมแบบแบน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 อย่างเงี้ยชอบไหม
มันเสียงดังอะเวลาตันขับอะ
เอ้ยใจตรงกันด้วย
โอ้โหเรียบร้อย
ใช่เลยเงี้ย
เรียบร้อย
ใช่เลยอนาคตใช่เลยครับอย่างเงี้ย
เนี่ย ไม่ต้องละไม่ต้องมาอยู่เนี่ยแหละ
เอาอย่างงี้
คืนนี้ไปปะไป
กัปตันถ่วงรถเป็นไหม
ส่งรถอะยกล้ออะ
ถ่วงรถอะถ่วงเงี้ยถ่วงเงี้ยลองทำท่านี้ดิ ถ่วงเงี้ยไม่ดิทำอย่างงี้ทำอย่างงี้
เด้
กางขาด้วยกางขาด้วย
เออ เอ๊ะโคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเป็นเด็กแว้นปะเนี่ย
ใช่เลยอนาคตใช่เลยเนี่ยใช่เลยนะ
เด้
ชอบใช่เราก็ถูกใจไง ถูกใจอะใช่เลยอ่ะ
นั่งดีๆเขานั่งดีๆ
ก็คือตอนนี้เนี่ยกัปตันลงมาอยู่กับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ26ประมาณ26 27ก็คือกัปตันเนี่ยจะกลับไปประมาณวันที่5นะครับเพราะว่าเปิดเรียนอ่ะวันที่7ก็เลยวันที่7หรือวันที่1นี่แหละแต่ว่าเพราะ
กลับไปเตรียมตัว
ประมาณนั้นนะครับเอ้ยน่าจะเปิดวันที่1แต่ผมให้กลับวันที่7เพราะว่าผมทำบุญบ้านวันเดือนหน้าประมาณต้นเดือนนะครับก็เลยให้กัปตันเนี่ยหยุดก่อน5วันก็น่าจะเรียนทันอยู่เนาะกัปตันฉลาดอยู่แล้วใช่ไหมเหลี่ยมไหมกัปตันรู้จักเหลี่ยมไหม
ฉลาด เหลี่ยม
เอางี้กัปตันว่าพ่อเหลี่ยมไหม
ไม่
น่าดีมากลูกพ่อ
ไม่เหลือใช่ไหมตันพี่รู้
น้องเขาจะพูดไม่จบเลย
เออ
เอาพูดดิพูดดิพูดดิ
สรุปพ่อหนูเหลี่ยมไหม
ไอ
เออแล้วพี่หลังอะเหลี่ยมไหม
ไม่เหลี่ยมนะ
เฮ้ยทำไมกลับแม่งแง่งอ่ะ
ไม่เหลี่ยม
พี่หลังเหลี่ยมไหมกัปตัน
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
เหลี่ยม
เออเห็นไหม
เดี๋ยวแล้วล่ะ
แล้วพี่เปียกอะ
เดี๋ยว
เหลี่ยมไหม คบไม่ได้ใช่ไหมพี่เปียกอะ
พี่แบงค์นิสัยไม่ดีเนาะตอนพี่คิงไม่ขึ้นมาจะตบหัวกัปตันด้วย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่เหรอเมื่อกี้
แล้วถามกัปตันดิเนาะพี่เป๊กจะตีกัปตันเนาะ
โอ้โหเปียกจริงอ่ะเนี่ยเปียก
ไม่จริง
ใช่เหรอ
มึงเกินไปปะเนี่ยโอ้โห
ไปต่อยเลยพ่อ
เออไม่
ไม่
อนุมัติละ
ชอบเลยว่ะ
เอาไม่
ตั้ง
ไอ้เหี้ย
เอาไม่เอา
การหลัง
ต่อย
ไม่เอาไม่เอา
ไปเลยต่อยเลยต่อย
เลยต่อยเลยตั้งการ
ไอ้แก
เลยต่อยเลย
ตั้งการโอ้โหมึงตั้งอย่างนี้กัปตันครับถ้ากัปตันตั้งอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครกลัวกัปตันนะกัปตันต้องตั้งอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้โอ้โห
ตายเลยอ่ะ
ทำไมน้องน่ารักอ่ะ
เอานี่เอาไว้ทำไมตั้งการอย่างนี้ดูพ่อดูพ่อลุกขึ้นลุกขึ้นตั้งอย่างนี้
แม่
เงยขึ้นมา
นี่ตาดูตา
ดูพี่เปียก
อะไร
นี่เดี๋ยวพี่ทำอะไรดูดูนะพี่มาหนึ่งงานนะ
ไปดูพี่เปียก ดูทุกคน
ดูนะ
ดูพี่เปียกเล่นมายากล
ดูนะดูนะดูนะ
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวบอกก่อนบอกคนดูก่อนมาใกล้ๆ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ดูนะดูนะพี่จะให้เลือกนะโอเค
โอ้มุกปัญญาอ่อนเอาดิ
เอาจริงๆเอา อยู่ข้างไหนอยู่ข้างไหน
ไปดิเลือกอยู่ข้างไหนไปดูดิไปดูลูกไปดิ
อยู่ข้างไหน
อยู่ข้างไหนใช่ไหมไหนลองดูดิไหนลองดู
เอาดีๆคิดดีแล้วเหรอ
ใช่
เอาเปิดเลยนะ
เปิด เฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
น้องมันแบบมันเก่ง
เอางี้กัปตันเล่นมั่งกัปตันเล่นมั่ง โอเคกัปตันเล่นมั่งเฮ้ยเป็นอะไรกัปตันยืนอย่างงี้
เอาเล่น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 ดูหน่อย คุณผิดอีกแล้ว
ยืนโอเค
อ่า
โอเค
ตันนั่งลงตันนั่งลงนั่ง
ยกขึ้นมานี่ยกมานี่
โอ๊ยระวังหนูระวังเดี๋ยว
ขอแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้อยู่แล้วไงพี่เข้าใจ
อ่ะกัปตันเล่นมั่งอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว
เหมือนผมเลย
ทำไม
ข้างนี้
อ่ะไม่มี
ข้างนี้
ไม่มี
เอ้าทำไมไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังหนู
ไอ้เปียกโดนเด็กหลอก เอางี้กัปตันอันนี้พูดเลยมันใกล้ๆเลยถ้ากัปตันอนุญาตเนี่ยพ่อให้พี่เปียกคบกับพี่ดิวเลย อ่ะพี่เปียกต้องคบกับพี่ดิวไหม
ครบ
พูดตรงๆไปเลย
ไม่
เห็นไหม
อ๋อคือว่าพิสูจน์เป็นการเวลาใช่ไหม
ทำไมกัปตันไม่ให้พี่เปียกคบกับพี่ดิว
เปียกสินิสัยไม่ดี
คือพี่เปียกเนี่ยนิสัยไม่ดีถูกปะ แต่กัปตันนิสัยดีพ่อนิสัยดีทุกคนนิสัยดีหมดพี่เปียกนิสัยไม่ดีคนเดียว
แต่ดี
อ่ะเอางี้กัปตันทำไมถึงรู้ว่าพี่เปียกนิสัยไม่ดีเคยดูช่องพ่อใช่ไหม
เคย
ช่องพ่อชื่อว่าอะไร
มาลีสวยมาก
ผิดช่องแล้วเปล่า
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้น้องเนี่ยลงไปเข้าห้องน้ำนะครับปวดท้องนะครับเมื่อกี้ผมก็เลยตัดคลิปกันนะครับทุกคนก็คือก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกัปตันเนี่ยพี่อนุญาตให้ถามเลยเดี๋ยวพี่จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เพราะว่าพี่พูดไปก็อาจจะยังไม่หมดในคำถามในหัวของทุกๆคนนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ